สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่องแพรวับไงจะใครล่ะนะคะก็วันนี้จะมารีวิว iPad ที่ได้ iPad มาทั้งหมดนะคะ ก็คือเงินประกันโควิดของดิฉัน ที่หลังจากติดโควิดไปรอบแรก ไปซื้อมาหมื่นกว่าบาท พร้อมกับอีตัว Apple Pencil สามถึงสี่พันบาทนะคะตัวเคสร้อยกว่าบาทนะคะ เคสอันนี้มันจะดูเก่าหน่อย เพราะว่าวามวามไม่เคยซื้อเคสมาเปลี่ยนใหม่นะ เป็น iPad Air โฟร์ นะคะ รุ่นสีชมพู สูตรสีชมพู มีหลายสีมาก มีสีชมพู ขาว ดำ เทา ฟ้า เขียว หรือเปล่าวะ ไม่แน่ มี เท่าที่จำได้ก็จะมีสีชมพู สีดำ ชมพูดำ ฟ้า เขียว ใช่ ชมพู ดำ ฟ้า เขียว แล้วก็สีเทา เอ้ย ไม่ใช่สีดำดิ เป็นสีออกเทา เออ ประมาณสีเทานะคะ ตัวนี้วาเลือกเป็นสีชมพูเพราะเหมาะกับวา เพราะว่าวาเป็นคนชอบสีชมพูนะคะ แล้วก็ทั้งเคสก็ต้องเป็นสีชมพูด้วยเลย ตัวเครื่องนะคะ หมื่นกว่าบาทนะคะ ยังไม่ถึงสองหมื่นสี่เลยด้วยซ้ำนะคะ ตัวเคสก็ร้อยกว่าบาทนะคะ ส่วน Apple Pencil ราคา สามสี่พันนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวแพรว่าจะเปิด iPad ดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะ มีอันดับแรกนะคะ ก็ว่าตั้ง wallpaper อันนี้เป็นรูปพี่เกดเพราะว่าใครบ้าคลั่งดาราคนไหนก็ตั้งแม่งให้หมดเลยนะคะวาตั้งเป็นพี่เกดเพราะว่าวาชอบพี่เกดปัดมันก็จะมีอันนี้รหัสเราต้องเป็นคนทำเองนะคะห้ามบอกรหัส ก็ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือวาบ้าพี่เกดมากถึงขั้นแบบลงรูปหลายรูปนี่มีหลายแอปนะคะ แต่ส่วนใหญ่ว่าจะเอาไว้เรียนเนี่ย ก็จะบอกว่าแอปไหนที่เหมาะกับการเรียนใช่ปะ ถ้าแบบทำสไลด์นะ จากที่เหมือน Word เหมือนเหมือน Word เหมือน PowerPoint ต้องเป็น Keynote ค่ะ แอป Keynote อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ เนี่ย สมมุติว่าเรามีงานใช่ปะแล้วก็กดที่สีขาว แล้วก็ตรงนี้มันก็จะให้เราพิมพ์ขึ้นมาเองนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องหาใน Google นะคะ อันนี้ก็คล้าย Word กับตัว PowerPoint นะคะ ส่วนต่อมาเนี่ย iPad ทุกคนต้องมีนะคะ โน้ต กดที่โน้ต บอกก็จะจดหลายอย่าง ก็ว่าก็จะจดหลายอย่างเหมือนกัน เนี่ย จดหลายอย่างมาก เนี่ย หลายสไลด์เลย เนี่ยค่ะ หลายสไลด์เลยนะ อันนี้มีแค่นี้ค่ะ ซูมไม่ได้เลย นี่นะคะ เป็นงานที่แบบคอมิก ในทุกแอปไอ้ทุกทุก iPad ต้องมีนะคะ ส่วน Facebook ไอ จี Twitter อันนี้ เราต้องโหลดเอาเองนะฮะ ไลน์ เราก็ต้องโหลดเอง แล้วก็ TikTok นี้บางทีเขาก็มาผูกด้วยก็เลยได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เราทำเองก็ได้ Drive กับ ไลน์ Meet Twitter หรือพวกที่มันแบบทำรายงานอะไรเงี้ย เราต้องโหลดเอง อันนี้ก็ว่าก็มีที่แบบฟังเพลงจุกนะคะ ส่วนนี้ก็เกม Free Fire ที่ว่าชอบเล่นนะ อันนี้ก็แอปพลิเคชัน CapCut นะคะ ว่าจะชอบตัดต่อในแอป CapCut ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ทำอินโฟกราฟิกนะคะ ก็เกี่ยวกับแบบเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่ง ซึ่ง <coughs> อันนี้ก็จะแบบ จะทำงานส่งครูเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ พวกแอปพลิเคชันในการจด แอปพลิเคชันในการจดนะคะ ก็เยอะอยู่นะ ว่าเพิ่งโหลดเอาไว้เอง เวลาว่าแบบมีงานอะไรเงี้ย ว่าก็จะจด จดเข้าแอปพวกนี้นะคะ แค่นี้แหละค่ะ iPad ตัวนี้นะคะ ส่วนปุ่ม Home นะคะ ว่าเป็นคนทำเองนะ ปุ่ม Home เนี่ยดำๆเนี่ย ว่าทำเองนะคะ แล้วก็ให้น้อง ให้น้องที่ที่ว่ารู้จักน้องที่ว่าสนิทนะคะทำให้เนาะ เดี๋ยวว่าจะมาแนะนำอะไรบางอย่างให้ทุกคนดู ฝากกดติดตามช่องประภาพินแสนสุขสันติ Channel ด้วยนะคะ หรือไม่ก็เป็นช่องทวังไงจะใครล่ะนะคะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้มี เจ็ดสิบห้า คนแล้วก็ เจ็ดสิบห้า subscribe ก็ดีใจนะ แต่ว่าอยากให้มีคนติดตามเยอะๆนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ว่ามีหลายคลิปมาก มีหลายคอนเทนต์เลย อันนี้มันคือตรงหน้าแรก อันนี้ไปที่วิดีโอค่ะ มีเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่คลิปแรกๆที่ว่าทำตั้งแต่ปีแรกๆเลย มีหลายอย่าง นี่คลิปแรกก็คือคลิปนี้ คลิปสอง คลิปสาม คลิปสี่ คือว่าถ่ายวันหนึ่ง สองวัน สามวัน สี่วันอะไรเงี้ย หรือไม่ก็วันหนึ่งเนี่ย บาง บางครั้งถ้าคิดคอนเทนต์ได้หลายๆครั้งก็จะแบบจะทำเลย อันนี้ล่าสุดคือที่มีไอ้นี่ เดี๋ยวนะขอหาก่อน ที่บอกว่ามีเป็นรูป แล้วจะกดมาทำแปลอะไรเงี้ย ที่เป็นรูปของคุณอาเสื้อสีฟ้าเนี่ยแหละค่ะ ว่าตั้งใจที่จะถ่ายเพื่อจะเอาลง YouTube แล้วซึ่งยายอภิญญาเขาก็ถ่ายแบบ คือกล้องซ้อนกล้องอีกอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่ามันดูเกะกะว่าก็เลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวงั้นก็ลงแบบเรียวๆไปเลยแค่นั้นแหละค่ะ แค่นี้นะคะ ที่แพรว่าจะมารีวิว iPad ให้อย่างเต็มที่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ฝากติด ขอบคุณที่ติดตามแพรวามาโดยตลอดนะฮะ ก็อันนี้คือไม่ใช่คอนเทนต์ของวาคนเดียวหรอก ก็มีคนพิมพ์คอมเมนต์มาก็อยากให้พี่ทำคลิปรีวิว iPad น้อยก็เลยอ่ะโอเคงั้นทำตามคำขอนะคะ บ๊ายบาย